อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับว่ารอกตัวนี้คือ ทาทูล่านะครับ ซึ่งจริงๆในชื่อรุ่นนี้คือ DAIWA SALAMANDURA 103 นะครับ อาจจะละม้ายคล้ายคลึงกับ Daiwa Tatula นะครับ น่าจะอยู่ในโมเดลปี 2021 นะครับ หลังจากที่ Daiwa Tatula ออกมานะครับสำหรับเจ้า Salamandura ในรุ่นนี้ละม้ายคล้ายคลึงกันมากครับ แต่ สีสันนะครับ เรียกได้ว่านะครับ โดดเด่นและฉูดฉาดมากๆนะครับสำหรับโทนสีแดงนะครับที่ได้ทำออกมานะครับในชื่อรุ่น Salamandura นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เอามารีวิวแนะนำกันสำหรับในรุ่นนี้ ก็มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวาตอนนี้จะมีรอบ 7 นะครับที่เข้ามา ซึ่งนานาหลาย ๆ ท่านนะครับ น่าจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับ Salamandura เอาสเปคมาให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวรอกนะครับ ตัวนี้ เป็นรอบ 7.1 นะครับ น้ำหนักตัวรอกเบามากนะครับ 190 กรัมเท่านั้นเองกำลังเบรก 5 กิโลนะครับ อัตราการหมุนเก็บสายหมุน 1 รอบนะครับ เก็บสายเข้า spool ที่ 71 เซนติเมตร ลูกปืน 7 ball bearing และ 2 บอลนะครับที่อยู่ภายในรอกนี้คือลูกปืนในเกรดกันน้ำเค็มนะครับ ซึ่งน่าจะอยู่ในจุดสำคัญนะครับสำหรับตัว CRBB นะครับ เกรดลูกปืนกันน้ำเค็ม ก็น่าจะมีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับสำหรับ Salamandura ที่ up ขึ้นมานะครับ จากทาทูล่านะครับในโทนสีแดงๆ Star นะครับ ตัวนี้ ไซออนนะครับ Star เป็นไซออนมีคลิกเสียงติ๊กเสียงในการปรับเบรกคลายหรือว่า อัดเบรกเข้าเวลาที่เราเล่นกับเกมใหญ่ๆ การจุสาย ใส่สาย PE 1.5 ได้ที่ 180 เมตร ใส่สาย PE 2นะครับก็จะอยู่ประมาณ 150 เมตร ซึ่งได้เรียกว่าเป็นรอกในรหัส 103 เบอร์กลางๆอเนกประสงค์ เล่นงานกระสูบ กระพงเคาะปลั๊กได้นะครับ งานช่อน งานชะโดสบายๆนะครับ ในสเปคเนี่ยถ้าบอกว่าใส่สาย PE 2 ได้ที่ 100 ประมาณ 150 เมตร ขยับเป็น PE 3 นะครับ เอาไว้เล่นงานชะโด ก็น่าจะอยู่ประมาณ 120 นะครับ 120 เมตร หรือถ้าจะใส่สาย PE 4 ล่ะ ใส่ PE 4 ญี่ปุ่นก็จะอยู่ประมาณสัก 80 นะครับ 80 เมตร ซึ่งบางครั้งนะครับเข้าใจนะครับว่าพี่ๆนาๆนะครับ น่าจะซื้อรอกตัวเดียวแล้วอยากจะเล่นงานที่มันหลากหลาย แต่ว่าแนะนำคือให้เปลี่ยนสายนะครับ ที่จะรองรับกับเกมละกัน เพราะว่ารอกตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปก็เป็นรอกอเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้งานได้หลากหลายจริง ๆสำหรับตัว DAIWA SALAMANDURA ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ นะครับ T-Wing System เป็นสีเงินแบบนี้นะครับ T-Wing System ตัว T-Wing แล้วก็ตัว spool นะครับจะเป็น SV นะครับ คือ spool SV เนี่ยข้อดีนะครับคือการตีเนี่ยนะครับถือว่ามือใหม่หรือว่า up ขึ้นมาเนี่ยแล้วอยากจะใช้รอก Daiwa ที่มันเป็น spool SV เนี่ยนะครับเชื่อได้ว่านะครับ เป็นการใช้งานการตีเนี่ยนะครับที่ง่าย ปรับง่ายด้วยระบบของเขาเองนะครับตัว spool ก็สามารถนะครับ ทำให้เข้ากับมือผู้ใช้งานได้ดีมากนะครับสำหรับตัว spool SV รวมทั้งการปรับหน่วงเนี่ยนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 20 ระดับกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการปรับหน่วงของตัว Salamandura นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับ ตัวเลขการปรับหน่วงถ้าพูดถึงการใช้งานจากที่เคยผ่านๆมาก็จะอยู่ประมาณสัก 6 8 หรือว่า 10 อยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าครอบคลุมนะครับการใช้เหยื่อนะครับหลากหลายประเภทมากๆนะครับหรือว่าน้าที่เก่งแล้วนะครับอยากจะลงมาที่จะแบบให้ลื่น smooth มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะลงไปจนถึง 4 หรือว่า 2 เลยก็ว่าได้ในการปรับนะครับปรับหน่วงตัวนี้ไม่มีคลิกเสียงปลาลากนะครับ ตัวนี้ไม่มีคลิกเสียงปลาลาก นะครับ ลวดลายสวยงามนะครับตัวปรับ คอน free spool นะครับก็จะมีลวดลาย มาด้วยนะครับตัวปรับคอน free spool นี่นะครับอยู่ตรงนี้ซึ่งเหมือนจะเป็น Zero Adjust นะครับเหมือนปรับตั้งค่าปรับคอน free spool เนี่ยมาจากโรงงานแล้วซึ่ง Daiwa เนี่ยนะครับเราไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ปรับตรงนี้กันสักเท่าไหร่นะครับตัวปรับหน่วงคอน free spool เหมือนจะดูหนืดๆแข็งๆเหมือนตั้งค่ามาจากโรงงานแล้วนะครับเราก็มาปรับเพียง ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับตัว ปรับนะครับ ตัวปรับที่จะให้เข้ากับเหยื่อสายนะครับหรือว่าคันนะครับให้ตี smooth ตีดีมากยิ่งขึ้น นะครับเป็นรอกที่ตีง่ายใช้งานง่ายเทคโนโลยีนะครับก็ให้มาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับระบบเบรกเป็น Ultimate Tournament Drag นะครับถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยผ้าเบรกน่าจะเป็นตัวคาร์บอนนะครับตัวผ้าเบรกตัวนี้นะครับเพราะเบรกเนี่ยให้มาถึง5กิโลกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Salamandura ในตัวนี้นะครับ Made in Thailand นะครับตัวนี้ Made in Thailand โรงงานไทยอยู่ที่ลาดกระบังนะครับนี่ เป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับในชื่อรุ่น Salamandura ที่ผลิตที่ประเทศไทยแล้วก็ส่งออกไปขายในต่างประเทศด้วยนะครับฝีมือคนไทยโดดเด่นไม่แพ้ใครนะครับการทำลวดลายการทำงานนะครับ QC จากญี่ปุ่นมาตรฐานเดียวกันนะครับนี่คือความภาคภูมิใจที่โรงงานเนี่ยมาตั้งอยู่ที่ประเทศไทยสำหรับตัว Daiwa Seiko ประเทศไทยนะครับซึ่งก็มีใบรับประกันนะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีใบรับประกันมาให้อุ่นใจนะครับลูกค้าออนไลน์ซื้อของจากร้านตี๋น้อยไปนะครับก็สามารถนะครับใช้ไปนานๆ 3-4 ปีรอกเกิดมีปัญหาเขาควายตัวหนอนนะครับทำนะครับ แป้นกดฟรี spool นะครับชำรุดเสียหายก็สามารถที่จะส่งรอกเข้าศูนย์ซ่อมนะครับที่ไดว่าเซโกะประเทศไทยนะครับสำนักงานใหญ่อยู่ห้วยขวางกทมนะครับนี่ก็รายละเอียดของใบรับประกัน จะอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเวลาที่ลูกค้าออนไลน์ซื้อไปก็เราก็จะนะครับเขียนวันที่เขียนชื่อรุ่นให้นี่เวลามีปัญหานะครับก็จะง่ายนะครับสำหรับรอกไดว่านะครับ นี่มันก็จะลักษณะแบบนี้นะครับ ตี๋น้อยก็เอามารีวิวแนะนำอีกครั้งหนึ่งให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกันสำหรับราคาเนี่ยนะครับอยู่ในช่วง 5,000 ปลายๆนะครับ 6,000 ต้นๆนะครับแล้วแต่ร้านนะครับที่ขายกันนะครับตี๋น้อยก็เอามารีวิวให้นาๆได้รับชมกันสนใจทักเข้ามาสอบถามสั่งซื้อกันได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้สำหรับ DAIWA SALAMANDURA 103 ครับ